ขวามือมีหนึ่งตัวครับ ใครอยากเล่น แอดเข้ามาได้นะครับ มาครับวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องไอเดียอีกเช่นเคยวันนี้เรามาดูการแข่ง Free Fire ระดับ โคตรโปรโคตรเทพ ทีม2คน มาดูกันว่า ทีมที่เราจับตาดูจะได้ที่เท่าไหร่จะตึงแค่ไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ อันอันครับ นี่ไง ชื่อเขา กับเพื่อนของเขาชื่อ อะไรครับ เจ๋งใช่หรือเปล่าครับถ้าอ่านผิดขออภัย เป็นไงครับเพื่อนของเขา มาดูกันว่าทีมของเขา จะเก็บไปได้สักกี่คิว นะครับ จับตามองคนนี้ดูไว้ คนนี้เขาบอกว่าตึงมาก ตอนนี้เพื่อนของเขาก็ได้ฟาด กระทะเล่นไปเล่นมาครับดังฟุบฟับฟุบฟับ ตอนนี้เขาก็กระโดดพลาดตกลงมา เลือดลดไป40ดูกันว่าเขาจะทำยังไง เขาจะปั๊มเลือดหรือเปล่า หรือว่า จะปล่อยให้เลือดขึ้นเอง ตอนนี้เพื่อนของเขาก็มุ่งหน้าเข้าวงฟ้า ไปล่าคิวแล้ว ตอนนี้เปิดไปแล้วครับเพื่อนของเขา เปิดไปแล้วครับ ศัตรูไหวตัวทันครับตั้งไอวอล ขวามือมีหนึ่งตัวครับ เขาจะเก็บได้หรือเปล่าโอ้โหศัตรูเจ็บมาก แต่ตั้งไอวอลทันข้างหลังยิงมาโอ้โหแต่เขาก็ตั้งไอวอลทันครับไหวตัวทันครับตอนนี้ อันอัน ทำยังไง อันอันได้เข้ามาชาร์จ ดูว่าเขาจะเก็บ ตีนี้ได้สำเร็จหรือเปล่า มาครับ ตอนนี้ศัตรูก็ ถอยทัพออกไปแล้ว เพื่อนของเขาได้ลงไปแล้วครับ โอ้โห เพื่อนของเขาโดนเก็บโดยตี้นี้ไป โอ้โห การแข่งขัน แมตช์นี้ได้จบลงไปแล้วครับโอ้โห เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสนุกกันไหม ไปดูเกมหน้ากันดีกว่าจะเป็นยังไง เกมตะกี้เขาบอกว่า น่าจะซ้อมมือครับ ยังไม่เอาจริง นี่นะครับ ID ของพี่ 53355866 ใครอยากเล่น แอดเข้ามาได้นะครับ โอ้โห แรงแดง เล่น 4v4 นะครับตอนนี้เขาก็ชนะไปแล้ว2-1ดูกันว่าเกมนี้เขาจะชนะอีกหรือเปล่าตอนนี้เขารวมทีมกันอยู่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ4คน ศัตรูก็ไม่ยอมบุกนะครับ นี่ไงศัตรูบุกมาแล้วเขาจะเก็บได้หรือเปล่าโอเคตั้งไอ้บอลไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเพื่อนของเขาเก็บไปได้นะครับ เพื่อนของเขาเก็บได้ มาดูกันว่า เหลือ3คนสุดท้าย เขาจะเก็บ ไปได้หรือเปล่า เขาจะนำขึ้นเป็น 3-1 หรือเปล่าครับ ตอนนี้ศัตรูเหลือ2คนแล้วโอ้โหชิวๆไหวชิว 4-2 โอเคเพื่อนเขาเก็บไปอีก1คิวครับ เป็นไงครับเหลือข้างบนอีก1ตัว1คนเขาจะเก็บไปได้หรือเปล่าตอนนี้เขาก็ขึ้นนำไปแล้วครับ 3-1 เป็นไง โอ้โหตีแดงนี่ก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห ถือปืนแล้วยืนแอคเป็นไง โอเค มาเข้าสู่รอบสุดท้าย เกมที่4มาดูกันว่าเกมที่4เขาจะเก็บ ตีนี้ไปได้หรือเปล่าครับแล้วเขาก็จะคว้าแชมป์ไปได้หรือเปล่ามาดูรอบนี้ เป็นไง โอเคกดไลค์ไปให้เขาหนึ่งทีให้กำลังใจเขาไป ตอนนี้เขาได้ขึ้นมาปีกขวาครับแล้วก็ ต่อยกล่องของขวัญ drop เอาปืนนะครับโอ้โหตอนนี้เขาโดน damage มาแล้วครับแค่10 damage ไม่ใช่สิ20 damage เขานั่ง act ให้เราดูครับเป็นไง ปล่อยเพื่อนเขาเข้าไป สู้อยู่คนเดียว สวยสวยสกายเลอร์ เพื่อนเขาเก็บไปแล้วครับ แต่เขาคนนี้ก็เก็บไปได้ครับ1 kill เป็นไงตอนนี้ศัตรูเหลือ1คนนะครับสุดท้าย ทีมเขามี4-1นะครับโอ้โหไหวชิวเขาก็เก็บ ที่สุดท้ายไปได้นะครับแต่เขาล้มไปก่อนโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ มารับชม การแข่งขันเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบ ให้พี่ นั่งดูการแข่งขันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม